กราบเรียนรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมานอัศวภูมิ อาจารย์ประจำวิชา ภาวะผู้นำทางการบริหารการศึกษาที่เคารพ ผมนายสุริยนต์ชยมาศ นักศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาการบริหารการศึกษาเลขที่ สิบสาม ครับ วันนี้จะ มา ตอบคำถาม ข้อสอบปลายภาคในรายวิชาภาวะผู้นำ นะครับ คำถามแรกก็คือท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะผู้นำอย่างไร นะครับสำหรับ ตัวกับผมเองนะครับ ความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าภาวะผู้นำนั้น จะมองในเชิงของ สองด้านใหญ่ๆนะครับ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านของ บุคลิกลักษณะ นะครับของบุคคลที่มีภาวะผู้นำ แล้วก็ ในส่วนที่สองจะเป็นใน เชิงของพฤติกรรม นะครับที่แสดงออกถึง การมีภาวะผู้นำ ด้านที่ด้านที่หนึ่งก่อนนะครับด้านที่หนึ่งก็คือบุคลิกลักษณะ บุคคลที่มีบุคลิกลักษณะเป็นภาวะผู้นำ ก็คือบุคคลที่ สามารถ อมองเข้าไปแล้วนะครับ ดูน่าเชื่อถือ น่านับถือ น่าเลื่อมใสหรือน่าปฏิบัติตามนะครับเมื่อคนคนนั้น พาทำหรือพาปฏิบัติหรือ ออกคำสั่งหรือให้เราปฏิบัติอะไรเราจะรู้สึกอยากทำตามหรืออยากปฏิบัติตามโดยที่ มีความรู้สึก นับถือหรือเลื่อมใสในตัว ของบุคคลคนนั้น นะครับอันนี้คือคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่เป็นบุคลิกลักษณะแล้วก็ ส่วนที่สองคือ ภาวะผู้นำที่เป็นในเชิงของพฤติกรรม นะครับก็คือว่า บุคคลที่แสดงพฤติกรรม ที่แสดงออกถึง ภาวะผู้นำ นะครับมีความเป็นผู้นำ ที่ดี แสดงถึงความกล้าคิดกล้าทำความคิดสร้างสรรค์ ความเป็น นักวิชาการ ความเป็นนักบริหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แสดงออกมาในเชิงของ พฤติกรรมแล้ว นำพาองค์กรหรือนำพาทีมงาน เพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ นี่ก็คือ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ภาวะผู้นำซึ่งซึ่งมองในสองส่วนคือส่วนที่เป็นตัวตน หรือบุคลิกภาพส่วนตัว ของผู้นำแล้วก็ ส่วนที่สองคือลักษณะของ พฤติกรรมของ ของผู้นำที่แสดงถึง ความมีภาวะผู้นำ นะครับ ส่วน ผู้บริหารนะครับมุมมองก็คือว่าผู้บริหารเนี่ย บุคคลที่ที่เป็นผู้บริหารจำเป็นที่จะต้องมี ในเรื่องของภาวะผู้นำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าภาวะผู้นำเนี่ย เมื่อผู้บริหารมีภาวะผู้นำจะนำพาองค์กรให้ มีแนวคิดที่จะพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ส่วนคนที่มีภาวะผู้นำสามารถเป็นได้ทั้งผู้บริหารหรือไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งผู้บริหารก็สามารถแสดงออกถึงภาวะผู้นำได้ ถ้าบุคคลคนนั้นนะครับ มีบุคลิกภาพหรือมีพฤติกรรมที่สามารถนำพาเพื่อนร่วมงานหรือนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายหรือไปสู่ความสำเร็จได้ก็แสดงถึงบุคคลคนนั้นมีในเรื่องของภาวะผู้นำนะครับ ส่วนผู้บริหารนั้นจะเป็นเป็นเพียงตำแหน่งนะครับ หรือเป็นบทบาทเป็นหน้าที่ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของภาวะผู้นำในการนำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่งคือความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะผู้นำ ประเด็นที่สองก็คือถ้าท่านเป็นผู้บริหารหน่วยงาน ท่านจะเลือกใช้ภาวะผู้นำแบบไหน เพราะอะไร และจะนำใช้ภาวะผู้นำดังกล่าวอย่างไรนะครับ ในประเด็นนี้ถ้าผมเองนะครับเป็นผู้บริหารองค์กรหรือผู้บริหารหน่วยงานนะครับ ก็จะใช้ภาวะผู้นำที่ได้ศึกษามานะครับ โดยจะใช้รูปแบบของภาวะผู้นำที่เรียกว่าภาวะผู้นำแบบร่วมสมัยนะครับ นั่นก็คือการใช้ภาวะผู้นำตามสถานการณ์หรือตามลักษณะงานที่จะต้องดำเนินการให้ประสบความสำเร็จในช่วงนั้นๆนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ร่วมงานด้วยนะครับว่าเหมาะสมที่จะใช้ภาวะผู้นำแบบไหนในการบริหาร เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมในการปฏิบัติงานหรือในการบริหารงานองค์กรนั้น จะใช้ภาวะผู้นำแค่ในเรื่องใดหรือเรื่องหนึ่งไม่ได้นะครับ จะต้องบูรณาการภาวะผู้นำได้หลายส่วนหรือได้หลายเรื่อง เพื่อเอามาใช้ให้เหมาะ เอามาใช้ให้ให้เหมาะสมกับบุคคล แล้วก็ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะครับ ก็เลยเลือกว่าเป็นภาวะผู้นำแบบร่วมสมัย นั่นก็คือว่าสำหรับผมภาวะผู้นำแบบร่วมสมัยก็คือจะใช้แถบ สาม ที Leadership นะครับ ก็คือภาวะผู้นำแบบแลกเปลี่ยน ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง หรือภาวะผู้นำปรับเปลี่ยน แล้วก็ภาวะผู้นำแบบเหนือชั้นนะครับ ในแต่ละช่วงในแต่ละสถานการณ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ แล้วก็เหมาะสมกับผู้ร่วมงานของเรานะครับ อย่างเช่นในสถานการณ์ที่จำเป็นที่จะมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ที่ ที่จะต้องดำเนินการให้ให้ได้เป้าหมายตามที่เราต้องการ โดยที่ เพื่อนร่วมงานของเรา เรามองแล้วว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้ ต้องการอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อนร่วมงานต้องการอะไร ก็จะต้อง ใช้ ในลักษณะของภาวะผู้นำแลกเปลี่ยน นั่นก็คือให้ข้อเสนอหรือให้ข้อแลกเปลี่ยนว่าเมื่อคุณอยาก ได้สิ่งนี้ คุณต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จนะ นะครับ ลักษณะนี้เราก็จะได้ ผลสำเร็จของงานตามที่ ผู้บังคับบัญชามอบหมาย หรือตามที่หน่วยงานหรือองค์กร ต้องการนะครับ ในบางลักษณะจำเป็นจะต้องใช้ภาวะผู้นำแบบแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้งานสำเร็จลุล่วงทันเวลา นะครับ ตรงนั้น ทีนี้ถ้าเป็นในลักษณะของงานที่ ต้องการให้เกิด ต้องการให้เกิดคือต้องการ ให้บรรลุเป้าหมายที่เราวางวิสัยทัศน์ไว้ร่วมกัน อย่างเช่น ต้องการที่จะจัดทำแผนพัฒนาองค์กร นะครับทำแผน พัฒนาอย่างเช่นของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ อาจจะทำแผนพัฒนาการ ศึกษาของเขตพื้นที่ หรือแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ของเขตพื้นที่ ตรงนี้จำเป็นต้องใช้ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง หรือภาวะผู้นำการแบบปรับเปลี่ยน นะครับ เพราะว่า เราก็ต้องมามองมองว่าในสถานการณ์ในขณะนี้องค์กรของเรา เป็นอย่างไรแล้วเราต้องการปรับหรือต้องการพัฒนาองค์กรของเราไปสู่เป้าหมายในอนาคตหรือสร้างวิสัยทัศน์ ไปสู่เป้าหมายอย่างไร ตรงนี้ก็จะต้องใช้ภาวะผู้นำแบบ ปรับเปลี่ยน หรือแบบ ภาวะผู้นำแบบ transformation นะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะ ก็คือจะต้องโน้มน้าว โน้มน้าวแล้วก็ใช้ภาวะผู้นำที่ใช้ บารมีที่เราเรียกว่าบารมีหรืออิทธิพล หรือแรงบันดาลใจ ที่จะนำ องค์กรนำเพื่อนร่วมองค์กรของเรา ให้คิดให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในแนวเดียวกันเพื่อไปสู่ วิสัยทัศน์ ตรงนั้นก็จะต้องใช้อีกแบบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เมื่อ ต้องการให้เพื่อนร่วมงานของเราเกิด จิตสำนึกในการ ปฏิบัติงานหรือจิตสำนึก จิต สาธารณะในการทำงาน คือต้องการให้เกิดการทำงานที่ออกมาจาก จิตใจจริงๆก็จะต้องใช้ภาวะผู้นำอีกระดับหนึ่งคือภาวะผู้นำแบบเหนือชั้นนะครับอาจารย์ครับ นั่นก็คือมองไปที่เป้าหมายก็คือเรื่องของจิตใจ ของเพื่อนร่วมงาน ตรงนั้น จะอธิบายยังไง อธิบายในลักษณะที่ว่า เมื่อต้องการ งานในลักษณะที่ต้องการให้ ให้เกิดภาพการทำงานร่วมกันในอนาคตนะครับ ก็จะต้อง ใช้ภาพของภาวะผู้นำแบบเหนือชั้น นะครับ นั่นก็คือโน้มน้าว ทางด้านจิตใจหรือทางด้านจิตวิญญาณให้เกิดความรู้สึกว่า อยากพัฒนาองค์กรออกมาจาก จิตใจข้างในของ ของ องค์กรหรือของเพื่อนร่วมงานของเรา ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งที่จะต้องใช้นะครับ เพื่อให้ทุกคนเกิดความรู้สึกว่าระเบิดออกมาจากข้างใน ที่จะอยากพัฒนาองค์กรให้ก้าวไปสู่ จุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายขององค์กรด้วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือ ตามความ คิดความเข้าใจของผมนะครับ การใช้ภาวะผู้นำนั้น ถ้าเป็นผู้นำยุคใหม่นะครับ ผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะต้องรู้จักใช้ภาวะผู้นำให้เหมาะสมกับ เพื่อนร่วมงาน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เพราะฉะนั้นบุคคลที่มีภาวะผู้นำจะต้องรู้จัก วิเคราะห์สถานการณ์ ว่าในขณะนั้น เราอยู่ในสถานการณ์ แบบไหน เราต้องการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของงานแบบไหน นะครับ แล้วเราจะใช้ภาวะผู้นำ แบบไหน ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานของเรา มีบุคลิกลักษณะ อย่างไรบ้าง เราต้องวิเคราะห์ให้ออก เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ ปรับปรุงปรับเปลี่ยนวิธีการหรือเลือก วิธีการที่ เหมาะสมที่จะเอามาใช้กับ เพื่อนร่วมงานของเราในแต่ละคน เพราะว่าแน่นอนว่าในองค์กรเราจะมี ลูกน้องหรือมีเพื่อนร่วมงานมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับ เราก็จะจะจะต้องเลือก มาใช้ ซึ่งวิธีการหรือภาวะผู้นำแบบเดียวกันอาจจะใช้ไม่ได้กับ กับเพื่อนร่วมงานที่ต่างความคิดกันนะครับ ดังนั้น ก็จะต้องเลือกใช้ สองอย่างคือ ลักษณะของงาน สองคือ ลักษณะของเพื่อนร่วมงาน แล้วเลือกเอาลักษณะของภาวะผู้นำที่เหมาะสม กับงานนั้นๆนะครับ มาใช้นี่คือแนวทางหรือวิธีการ ของผม ถ้าในกรณีที่ได้เป็นผู้บริหารหน่วยงาน แล้วจะเลือกใช้ภาวะผู้นำ มาใช้ในการนำหรือพัฒนาองค์กร ที่สำคัญคือ การจะพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาผู้อื่น เราจะต้อง พัฒนาตัวเอง พัฒนาตนเองก่อนนะครับ พัฒนาตนเองให้มี ลักษณะของความเป็นภาวะผู้นำทั้ง ในเรื่องของภาวะผู้นำ แบบแลกเปลี่ยน ก็จะต้องมีในใจของตนเองว่าเราต้องการเป้าหมายอะไรเพื่อแลกเปลี่ยนกับ สิ่งสิ่งที่เราจะได้ นะครับ สิ่งที่เราจะได้ สองคือจะต้องพัฒนาภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงว่าเราต้องการทำให้องค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจากตัวของเราเองก่อน เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองอย่างไรเพื่อให้องค์กรเปลี่ยนแปลง และอย่างที่สามคือ จะต้องเกิดจาก จิตสำนึก หรือ จิตที่อยู่ข้างใน ที่ต้องการให้เกิด การนำหรือการตามในการปฏิบัติงานเพื่อให้ องค์กรบรรลุความสำเร็จไปได้ นั่นก็คือจุดสำคัญที่สุดแล้ว เมื่อเราเกิดกับตัวเราแล้ว มันจะเกิดภาวะที่มีอิทธิพลหรือมีบารมี ที่จะไปส่งเสริมให้เพื่อนร่วมงานของเรา เชื่อมั่นเชื่อถือแล้วก็ ร่วมเดินทางไปกับเราได้ นะครับสำหรับผมก็ขออนุญาตนำเรียน เกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจแล้วก็การประยุกต์ใช้ในส่วนของภาวะผู้นำ ในการบริหารจัดการองค์กรเท่านี้ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ